ลูกขอเดินในนามพระทัย มอบถวายเกียรติแด่พระองค์พร้อมกันอีกครั้งครับเยซู เยซู ลูกร้องเรียกหาพระองค์ อยากอยู่ใกล้ชิด พระองค์ อยากจะได้สัมผัส ในความรักที่ห่วงใย ลูกขอ อยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ รับการเยียวยา หัวใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ โดยอำนาจขององค์พระวิญญาณ ขอพระองค์ ขอพระองค์โอบกอดลูกไว้ ขอครอบครองทั้งหมดดวงใจ ลูกขอเดินในนามพระทัย มอบถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอพระองค์ ขอพระองค์โอบกอดลูกไว้ ขอครอบครองทั้งหมดดวงใจ ลูกขอเดินในนามพระทัย มอบถวายเกียรติแด่พระองค์ ลูกขอเดิน ลูกขอเดินในนามพระทัย มอบถวายเกียรติแด่พระองค์ จากสดุดีบทที่ สี่สิบ ข้อที่ สิบเอ็ด ข้าแต่พระยาเวห์ ขออย่าทรงปิดกั้นพระกรุณาของพระองค์จากข้าพระองค์ ขอให้ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ปกป้องข้าพระองค์เสมอ พระองค์ผู้บริสุทธิ์ ลูกขอเป็นเครื่องบูชา ลูกขอเป็นแท่นบูชา ขอพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมสิ่งดีๆต่างๆให้กับลูก โอ้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ข้าเข้ามา ต่อหน้าบัลลังก์องค์พระบิดา ทรงเมตตา ข้าเข้ามาหาพระองค์ ข้าทอมพายลงแทบเบื้องพระบาทนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณข้าร้องทูลต่อพระองค์ ให้เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัย พระองค์ ให้ท่านบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ให้วิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ ที่กางเขนทรงสิ้นพระชนม์เป็นเครื่องบูชา ทรงไถ่เรามา จากหนทางแห่งความตาย ไม่มีสิ่งใด จะ ตอบแทนพระองค์ นอกจากชีวิต และเสียงสรรเสริญพระองค์ เป็นเครื่องบูชา ที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัย พระองค์ ให้ท่านบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ให้วิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ขอมอบความเป็นสิ่งที่มี ต่อหน้าพระพักตร์ของราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถ นา ขอมอบวางทั้งสิ่งที่มีต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา ขอมอบวางทั้งสิ่งที่มีต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา ขอไฟพระองค์เทลงมาชำระข้าให้บริสุทธิ์ ทั้งกายและจิตวิญญาณเพื่อข้าสรรเสริญ มาร่วมนมัสการพระองค์ร่วมกันครับผม ให้พวกเรานะครับเป็นแท่นบูชานะครับ จงถวายพระเกียรติซึ่งพระองค์สมควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระยาเวห์ ขอทรงนำเครื่องถวายมายังพระนิเวศของพระองค์ จงนมัสการพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ร้องพร้อมกันครับข้าเข้ามา ข้าเข้ามา ต่อหน้าบัลลังก์ของพระบิดา ด้วยพระเมตตา ข้าเข้ามาหาพระองค์ ข้าทำกายลงข้าเบื้องพระบาทนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณข้าร้องทูลต่อพระองค์ว่าทูลสิให้เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ให้วิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ ที่กางเขนทรงสิ้นพระชนม์เป็นเครื่องบูชา ทรงไถ่เรามาให้พ้นทางแห่งความตาย ไม่มีสิ่งใดที่ข้าจะมอบตอบแทนพระองค์ นอกจากชีวิตและเสียงสรรเสริญพระองค์ว่าทูสิให้เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ให้วิญญาณข้าเปล่งเสี นมัสการพระองค์เลือกพระองค์ให้ใจกันเสริญให้เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ให้วิญญาณข้าเป็นเพียงนมัสการพระองค์ โอ้ฮาเลลูยา ขอให้เสียงสรรเสริญของพวกเราทุกคนเป็นแท่นบูชาของพระองค์ขอพระองค์ได้ทรงรับขอพระองค์ได้ทรงเงี่ยพระกันฟังทุกคำอธิษฐานของข้าพระองค์ทุกคำอธิษฐานของพี่น้องของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงจัดเตรียม เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ พอว่ารู้เมื่อข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิมให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนพระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้า รู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจงทรงไว้ ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงทำทุกการตัดสินใจให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรมให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนให้พระองค์ทรง
และสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ ฝึกสอนให้ข้า รู้จักน้ำพระทัย
ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้า รู้จักน้ำพระทัย ขอถวายวิญญาณนมัสกานเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ วันนี้เราจะมาร่วมเพลงกันยาวๆฮะ One two ชีวิตดำเนินผ่านช่วงเวลาบอบช้ำพบเรื่องราวในความผิดหวังซ้ำเติมทิ่มแทงใจ เคยคุกเข่าลงและอ้อนวอนให้ความโหดร้ายนั้นหายไปไม่มีคำใดที่ไม่ต้องเจอผ่าน แต่วันนี้จึงรู้และเข้าใจเรื่องราวนั้น ที่มันที่ ชีวิตให้โตและก้าวไป เวลาที่เราต้องพบเจอเรื่องราวที่คอยทำร้ายใจให้จดจำไว้ย้ำในใจเสมอ จากก้อนหินไปจากก้อนหินต้องเจอของแหลมคมจึงจะท้อให้มันสวยงดงามทุกสิ่งที่พบที่เราได้เจอสอนไว้ ด้วยความหมายความปวดร้าวน้ำตาก็เช่นกันเพราะเราทำให้เกิดผลมากมายสละหัวใจของเราให้งดงาม หากวันนี้ใจสับสนกับความผิดหวัง เพราะสายตามองไม่เห็นเส้นทางไม่ได้ไกล ในวันนี้ที่เราเดินพ้นมาวันนั้นแล้วเราจะเข้าใจพระองค์นำไป ไม่เคยอยู่ห่างเลยจากก้อนหินจากก้อนหินต้องเจอของแหลมคมจึงจะขอให้มันสวยงดงามทุกสิ่งที่พบที่เราได้เจอสอนไว้ ด้วยความหมายความปวดร้าวน้ำตาก็เช่นกันพระเจ้าทำให้เกิดผลมากมาย สละหัวใจของเราให้งดงามใจเราก้อนหิน ดังก้อนหินต้องเจอของแหลมคมจึงจะขอให้มันสวยงดงามทุกสิ่งที่พบที่เราได้เจอสอนไว้ ด้วยความหมายความปวดร้ น้ำตาก็เช่นกันพระเจ้าทำให้เกิดผลมากมายสละหัวใจของเราให้งดงาม One two three four ทุกวันเวลา ให้อยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา ให้อยากอยู่ใกล้เราพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรจะสรรเสริญสรรเสริญขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ ตั้งใจชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์ทุกวันเวลาพร้อมกัน ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรจะสรรเสริญเอาสิครับสุดหัวใจเลยขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ ตั้งใจชนะให้เต็มหัวใจให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์ขอสรรเสริญขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ เป็นชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์ ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้า ชั่วนิรันดร์อาเมนอาเมนอาเมน ว้าว ฮาเลลูยาฮาเลลูยาทุกคน คงจะเปี่ยมล้นนะครับในวันนี้นะครับเปี่ยมล้นด้วยนะครับพระวิญญาณของพระองค์นะครับอาเมนนะครับในช่วงเวลาต่อไปนะครับจะเป็นนะครับการนมัสการอีกหนึ่งรูปแบบนะครับด้วยการถวายทรัพย์นะครับขอเชิญทุกท่านนั่งลงได้ครับขอบคุณครับ อ่า ขอเชิญผู้เดินถุงถวายด้วยครับ สดุดีบทที่ เก้าสิบหก ข้อ แปด ถึงข้อ เก้า จงถวายพระเกียรติซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระยาเวห์จงนำของถวายมายังบริเวณพระนิเวศของพระองค์ จงนมัสการพระพระยาเวห์ผู้ทรงงดงามในความบริสุทธิ์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงตัวสั่นเฉพาะพระพักตร์พระองค์ องค์บริสุทธิ์ องค์บริสุทธิ์ พระองค์ทรง งดงาม พระองค์ทรงประทาน ในที่สูงเบื้องบน องค์สันติราช พระองค์ทรง ครอบครอง และสันติภาพในพระองค์ ไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์ทรง สมควร พระองค์ ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์ และข้าวางทุกสิ่ง ต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์ เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ องค์บริสุทธิ์ พระองค์ทรง งดงาม พระองค์ทรงประทับ ในที่สูงเบื้องบน องค์สันติราช พระองค์ทรงครอบครอง และสันติภาพในพระองค์ ไม่มีที่สิ้ นสุดพระองค์ ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์ เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญเพราะพระองค์เพียงผู้เดียว เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ ฮาเลลูยาอาเมน ครับผมขอบคุณขอเสียงปรบมือให้ทีมนมัสการนะ